준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
ในสมัยก่อนในหมู่บ้านเมืองเบธเลเฮม ประเทศอิสราเอล มีอาหารไม่เพียงพอ ชายคนหนึ่งชื่อเอลีเมเลก ซึ่งอาศัยอยู่ในเบธเลเฮม ได้ย้ายไปยังแผ่นดินโมอับ พร้อมกับภรรยาและบุตรชาย2 คน แต่หลังจากนั้นไม่กี่ปี ชายคนนั้นก็ล้มป่วยและตาย หลังจากนั้นลูกชายทั้งสองก็แต่งงานกับผู้หญิงชาวโมอับที่นั่น เมื่อผ่านมาประมาณ10 ปีแล้ว คราวนี้ลูกชายทั้งสองป่วยและตาย ดังนั้นจึงเหลือเพียงนาโอมีแม่สามี โอปราลูกสะใภ้คนโต และรูธลูกสะใภ้คนเล็กเท่านั้น มีฤดูการเก็บเกี่ยวที่อุดมสมบูรณ์มาถึงบ้านเกิดที่ประเทศอิสราเอลอีกครั้ง นาโอมีต้องการกลับไปยังบ้านเกิดที่นางคิดถึงมาก
เดี๋ยวนี้ฉันต้องกลับไปบ้านเกิดของฉัน
ก่อนที่นาโอมีจะกลับไปบ้านเกิด นางได้เรียกลูกสะใภ้ทั้งสองคือโอปราและรูธมา
พวกเราไม่มีสามีแล้ว เจ้าจงกลับไปบ้านพ่อแม่ของเจ้าเถิด แม่จะกลับไปบ้านเกิดของแม่
ทั้งสามคนเสียใจมากจึงร้องไห้เป็นเวลานาน ในที่สุดโอปราก็ร้องไห้และกลับไปที่บ้านของเธอ แต่รูธลูกสะใภ้ที่ดีก็ไม่ทิ้งนาโอมี รูธบอกกับนาโอมีว่า
แม่จะไปที่ไหน ลูกจะไปด้วย และพระเจ้าของแม่ก็จะเป็นพระเจ้าของลูก ขอแม่อย่าบอกให้ลูกไปจากแม่
เพราะฉะนั้นนาโอมีกับรูธออกไปยังเบธเลเฮม บ้านเกิดในอิสราเอล ชาวเบธเลเฮมเห็นนาโอมีกับรูธแล้วก็พากันตกใจ
นาโอมีใช่เธอจริงๆเหรอ ใช่เธอจริงๆหรือเปล่าโธ่เธอแก่มากแล้ว
ผู้คนพูดเกี่ยวกับรูธด้วย
โอ้ทำไมเธอเป็นคนดีอย่างนี้นะ
ถึงเวลาเก็บข้าวในทุ่งนาแล้ว ผู้คนออกไปที่นาและเกี่ยวข้าว แต่นาโอมีกับรูธไม่มีนาและไม่มีคนช่วยด้วย
คุณแม่ ลูกจะไปที่นา และเก็บที่ข้าวตกในนา
รูธลูกสะใภ้ที่ดีออกไปที่ทุ่งนาเพื่อหาอาหารที่กิน เมื่อรูธเก็บข้าวที่ตกในทุ่งนาแล้ว โบอาสเจ้าของนาก็เห็นเธอ
ผู้หญิงคนนี้ ฉันเพิ่งเคยเห็นเธอครั้งแรก ผู้หญิงคนนั้นเก็บข้าวตกโดยไม่หยุด เธอขยันมาก
โบอาสถามคนใช้ว่า
หญิงสาวคนนั้นคือใคร
ครับ หญิงสาวคนนั้นคือรูธลูกสะใภ้ที่ดี ซึ่งติดตามนาโอมีกลับมาจากโมอับครับ
โบอาสบอกกับคนใช้ว่า
จงปล่อยข้าวที่ร่วงที่พื้นเพื่อรูธจะเก็บข้าวตกได้
พอรูธกลับมาแม่สามีก็บอกว่า
เก็บข้าวตกได้เยอะขนาดนี้ที่ไหน คุณแม่ลูกเก็บข้าวตกในนาของคนที่มีชื่อโบอาส เขาเป็นญาติของเรา จากนี้ไปเก็บข้าวตกจากที่นั่นเท่านั้น
นาโอมีเกิดความคิดว่าถ้ารูธได้แต่งงานกับโบอาสก็คงจะดี โบอาสก็ชอบรูธด้วย เพราะเขาเห็นรูธคนสวยที่ตั้งใจเก็บข้าวตกอย่างขยันทุกวัน นาโอมีจึงยอมให้รูธลูกสะใภ้ที่ดีของเธอแต่งงานกับโบอาส ในที่สุดโบอาสก็ได้แต่งงานกับรูธผู้น่ารัก โบอาสผู้ร่ำรวยมาก จัดงานเลี้ยงเป็นเวลาหลายวัน ผู้คนมากมายชื่นชมยินดีและแสดงความยินดี พระเจ้าทรงอวยพรโบอาสและรูธและประทานลูกชายให้พวกเขา นาโอมีก็รู้สึกยินดีเช่นกัน โบอาสตั้งชื่อลูกว่าโอเบด โอเบดผู้นี้คือปู่ของดาวิดผู้เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชนชาติอิสราเอล